ข่าวดีเงินเข้าบัตรคนจน บัตรเก่าเฮส่งท้าย รับเงินสดอีก 3 เด้ง กดเงินสดใช้ได้เลย เงินอะไรใครได้บ้างดูด่วน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ อัปเดตล่าสุด การโอนเงินเยียวยา บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือ บัตรคนจน ประจำเดือนมีนาคม 2566 ยังเหลือรับเงินสดอีก 3 เด้ง โดยกรมบัญชีกลางจะโอนเงินตามไทม์ไลน์ที่กำหนดเอาไว้ ให้กับผู้ถือบัตรจำนวน 13.5 ล้านคน ซึ่งเป็นผู้ถือบัตรรายเก่าที่มีการลงทะเบียนไว้แล้ว สำหรับเงินที่จะโอนเพื่อเป็นค่าครองชีพนั้น จะแบ่งเป็นวงเงินสำหรับการใช้จ่ายซื้อของอุปโภค บริโภคค่าเดินทางค่าไฟฟ้าค่าน้ำประปาและเบี้ยผู้พิการ โดยวงเงินที่จะได้รับอีก 3 เด้งที่เหลือในเดือนมีนาคม 2566 มีดังนี้ สำหรับในเดือนมีนาคมนี้มีไทม์ไลน์การโอนเงินเข้า บัตรสวัสดิการแห่งรัฐมีดังนี้ วันที่ 18 มีนาคม 2566 เด้งที่ 1 เงินคืนค่าไฟฟ้าไม่เกิน 315 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน เด้งที่ 2 เงินคืนค่าน้ำประปา 100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ใช้น้ำประปาไม่เกิน 315 บาทต่อเดือน จะได้รับเงินคืนค่าน้ำประปาไม่เกิน 100 บาท ส่วนที่เกินจาก 100 บาทผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นผู้ชำระเอง ส่วนเกินที่ประชาชนจ่ายมาจะได้รับเงินคืนทุกวันที่ 18 ของเดือนเท่านั้นสามารถกดเป็นเงินสดได้และสะสมในเดือนถัดไปได้ ต่อไปเด้งที่ 3 วันที่ 22 มีนาคม 2566 เพิ่มเงินเบี้ยความพิการจำนวน 200 บาท สำหรับผู้พิการที่มีบัตรประจำตัวผู้พิการ และบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเท่านั้น สำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ